เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หากคุณผู้ชมติดตามสงครามรัสเซียยูเครนอยู่แล้ว ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินข่าวที่ประเทศสโลวาเกียกำลังจะส่งสุดยอดปืนใหญ่ให้กับยูเครน ซึ่งเขาว่ากันว่าปืนใหญ่กระบอกนี้คือหนึ่งในปืนใหญ่ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกณเวลานี้ วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสุดยอดปืนใหญ่อัตราจร แห่งยุคสมัยใหม่ของประเทศสโลวาเกีย ปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร ZUZANA 2 ZUZANA 2 ฮาวิเซอร์เป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองของประเทศสโลวาเกีย ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาของปืนใหญ่ซูซาน่าดั้งเดิม โดยมันได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Konstrukta Defense แห่งประเทศสโลวาเกีย ต้นแบบของซูซาน่า XA1 ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนครั้งแรกในปี 2008 และต่อมามันได้ถูกเปลี่ยนชื่อจากซูซาน่า A1 เป็น ZUZANA 2 ซึ่งณปัจจุบันนี้มันเป็นหนึ่งในระบบปืนใหญ่ที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก ระบบปืนใหญ่ ZUZANA 2 มีน้ำหนักโดยรวม 32 ตัน เมื่อหันปืนไปข้างหน้าจะมีความยาว 14.2 เมตร มีความกว้าง 3 เมตร และมีความสูง 3.52 เมตร ตัวรถบรรทุกขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ดีเซล ทาท่า T3B 928.70 กำลังเครื่องยนต์ 442 แรงม้า ความเร็วสูงสุดบนถนน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยทำการ 600 กิโลเมตร ปืนใหญ่ ZUZANA 2 ต่างจากปืนใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองหลายรุ่น โดยมันมีพื้นฐานมาจากแชสซีที่มีล้อหุ้มเกราะแบบ 8x8 แต่แชสซีดังกล่าวมีราคาไม่แพงในการสร้าง และการบำรุงรักษาเมื่อเปรียบเทียบกับแชสซีก่อนๆที่ผ่านมา ในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ มันติดอาวุธด้วยปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ลำกล้อง 52 caliber ที่ติดตั้งบนป้อมปืนบริเวณท้ายรถ ระหว่างสองช่องที่แยกจากกันของป้อมปืน ซึ่งมาพร้อมกับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ผู้ปฏิบัติงานถูกแยกออกจากปืนใหญ่ที่อาจเป็นอันตราย นอกจากนี้กลไกดังกล่าวยังได้รับการปกป้องจากผงดินปืนที่เกิดขึ้นในระหว่างยิงอีกด้วย ป้อมปืนของ ZUZANA 2 สามารถหมุนได้ 360 องศา แต่ได้มีการจำกัดมุมยิงของปืนไว้ที่ 60 องศา โดยปืนใหญ่กระบอกนี้จะใช้ยิงกระสุนมาตรฐานนาโต้ขนาด 155 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถบรรจุกระสุนได้ 3 ประเภทหลัก นั่นคือกระสุนระเบิดแรงสูงมาตรฐาน กระสุนระเบิดแรงสูงระยะไกล และกระสุนต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงสำหรับการยิงตรงไปยังเป้าหมายที่หุ้มเกราะ ระบบปืนใหญ่นี้สามารถบรรทุกกระสุนได้ทั้งหมด 40 นัด โดยกระสุนทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในสายพานลำเลียง และมีตัวตั้งค่าฟิวส์สำหรับการตั้งค่าฟิวส์อิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ระยะการยิงปืนใหญ่ ZUZANA 2 ขึ้นอยู่กับการผสมผสานของกระสุนและการชาร์จ โดยระยะการยิงสูงสุดของมันคือ 41 กิโลเมตร ระบบปืนใหญ่ดังกล่าวสามารถยิงได้ 6 นัดภายใน 1 นาทีแรก หรือ 16 นัดภายใน 3 นาที และสามารถบรรจุกระสุนด้วยคนได้หากระบบ auto reload เสียหาย โดยอัตราการยิงแบบ manual คือ 2 นัดต่อนาที และมีอัตราการยิงต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ 1.5 นัดต่อนาที และความสามารถที่พิเศษสุดของมัน คือระบบปืนใหญ่ ZUZANA 2 นี้ มีความสามารถในการยิงหลายนัดพร้อมกัน หรือระบบ MRSI ที่สามารถยิงกระสุน 2-3 นัด ในวิธีที่แตกต่างกัน เพื่อให้พวกมันสามารถโจมตีโดนเป้าหมายพร้อมกัน ไม่เพียงแค่นั้น ZUZANA 2 ยังมีโหมดวางปืนอัตโนมัติ และข้อมูลการยิงที่คำนวณด้วยคอมพิวเตอร์ onboard ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในส่วนของการเอาตัวรอดในสนามรบ ระบบปืนใหญ่ ZUZANA 2 ติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรที่ติดอยู่บริเวณหลังคาสำหรับการป้องกัน และเกราะป้องกันของ ZUZANA 2 จะให้การป้องกันจากการยิงด้วยอาวุธขนาดเล็ก รวมไปถึงเศษกระสุนของปืนใหญ่ นอกจากนี้ส่วนของด้านหน้ายังทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด 14.5 มิลลิเมตร และภายในตัวรถยังได้รับการติดตั้งระบบป้องกัน NBC และรวมไปถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติอีกด้วย ในปัจจุบัน ZUZANA 2 มีการใช้งานอยู่ในประเทศสโลวาเกีย ไซปรัส และไม่กี่วันที่ผ่านมามีรายงานว่าตามข้อมูลที่ถูกเผยแพร่โดยเว็บไซต์ actuality.sk เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ยาโรสลาฟ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสโลวาเกียยืนยันว่า ขณะนี้ทหารของยูเครนกำลังฝึกใช้งานปืนใหญ่ ZUZANA 2 ที่ผลิตในสโลวาเกียอยู่ ซึ่งสโลวาเกียจะส่งมอบปืน ZUZANA 2 จำนวน 8 กระบอกให้กับยูเครน จากข้อมูลที่ได้รับมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสโลวาเกียได้บอกเอาไว้ว่า สโลวาเกียยังไม่ได้ลงนามในสัญญากับยูเครนสำหรับการส่งมอบปืนดังกล่าว แต่ยืนยันว่ายานเกราะปืนใหญ่มีการผลิตอยู่แล้ว และสามารถส่งมอบได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยทางยูเครนคาดว่าจะได้รับปืน ZUZANA 2 8 กระบอก จากสโลวาเกียในเร็ววันนี้ ข้อมูลดังกล่าวอ้างอิงจาก Army Recognition วันที่ลงบทความ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ